ดีทั่วโลกทั่วไทยเด้อพี่น้อง สวัสดีชาวยูทูบทุกคน Hello everyone for watching, thank you so much. Welcome to my house โรงเรียน Thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู เลิฟเลิฟ ขึ้นสองบ้าน จบบ้านนั่นขึ้นอีกบ้านนี้เป็นบ้านที่สาม ขึ้นอีกสามบ้าน
ช่วงนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวครับสำหรับ
ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ยุงกัดยุงแหน อ้าว ว่าสิเบิ่งอันนั้น ไปเบิ่งอันนั้นอีกละ เขียนคิ้วก็บ่ท่อกัน ตาบ่เห็นหุง สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ผู้ข้าเขียนคิ้วก็บ่ท่อกันดอก ตาบ่เห็นหุง บัดยามเบิ่งรูปเจ้าของยังไปฮู้ว่าคิ้วบ่สมประกอบ ข้างหนึ่งขึ้นข้างหนึ่งลงเนาะ ยุงกัด สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาค่ะ Hello everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ ขอตังค์ได้ไหมครับป้านะ โอ้ย แต่เว้าทะเลตนสาดเนาะ ตั้งแต่ป้าก็ทุกข์ยากเพราะป้า เอามาไปขอผู้เขาเจ้ามีเงินหลายๆ เนาะ ป้าเป็นหนี้เจ้านายอยู่เกือหนึ่ง จ่มหลายจนน้าทิดเคียนสิบ่เข้ามาเบิ่งแล้วล่ะ น้าทิดเคียนว่า โอ้ย ข้อยบ่อยากอันนั้นดอกนะ ได้ยินเด้ว่าเจ้าบ่มีเงินมานะ มีเงิน แต่ก่อนมีเงินอยู่ พอได้ใช้ได้สอยอยู่พี่น้อง บัดนี้เป็นหนี้เขาหลายจนรายจ่ายกับรายรับบ่ท่อกันแล้ว ลูกหลานก็มาขอดู จนเงินเดือนบ่ยัง มีแต่ยืมกับยืม ยืมจนนายออกปากออกๆ แล้ว เขาขยาดแล้วเขาจนสิบ่อยากกัน